สวัสดีครับ อยู่กับร้านฟางทองแทรคเตอร์ เช่นเคยครับผม นี่ วันนี้เราถูยันที่ บ้านจานตำบลบ้านจานอำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม วันนี้มากับ อินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ นี่ ลูกค้าได้ทำการเรียกเข้ามา ดูหัวมัดข้างหนึ่ง พ่อเขาว่าไม่มัดครับ นี่ เราก็ได้ทำการเช็คระบบเซตเรียบร้อย มัดดีไม่มีแตก เดี๋ยวเรามาดูก้อนฟางกันดีกว่าทุกคน มาพ่อ จะมา นี่ครับ นี่ครับผม ทำการขับขี่โดยช่างมนฟางทองแทรคเตอร์ครับ นี่ เป็นไงพ่อเข้ามาเช็คระบบครั้งนี้
อ๋อ
ดีไหมครับ
หลังจากที่ทำแล้วก็ดี
อ่า
เออมัดดี
มัดดีนะครับ
ลงตัวตรงกันยาว
ผมสวยตรงกันนะครับนี่
นะ มัดได้สมดุลพอดี
ก้อนกำลังพอดีนะครับพ่อเขาบอก
ก้อนกำลังพอดี
อ่า
ด้านนี้
นี่
ไหวตัดตรง
ครับ ยกไม่งอ
เออไม่งอ
ใบมีดตัดเรียบๆสวยๆครับ
เออนี่
นี่
นี่
นี่ครับ
นี่
หัวเสมออย่างนี้เลย
แข็งเป๊ะ
อ่า
นี่
นี่ครับ
แข็งเป๊ะไม่หลวมไม่อะไรแน่นตึ๊บเลยนี่
นี่ ครับ อ่า นี่นะครับ
สูงประมาณเมตร
การันตีจาก
เมตรสิบเนี่ย
ผู้ใช้งานจริงนะครับ
เมตรสิบ
อ่า
ตรงนี่ตรงนี่ตรง
นี่ตรงเปี้ยเลย
เปี้ยเลย
ครับผม
โอเคอยู่
อ่า
โอเคอยู่เอกโอเคอยู่
นี่ครับ โอเคอยู่
นี่ครับอ่า
ใช้เครื่องมาประมาณกี่ปีแล้วพ่อ
อ่าใช้ปีนี้เข้าปีที่สามแล้ว
อ่า ปีนี้เข้าปีที่สามแล้วนะครับเครื่องยังใหม่ๆสวยๆครับ
อ่า
การดูแลรักษาดีมาก
อ่า
นี่ครับ ใช้บริการฟางทองตลอดไหมครับพ่อ
อ่าใช้ของฟางทองแทรคเตอร์เลยเนี่ย
อ่านี่นะครับ
เออไปดูที่ร้านเขาไปเยี่ยมชมร้านเขาชอบใจเลยซื้อเอา
ครับผม นี่นะครับ
อ่าซื้อเอาเลย
ชอบกระจัดนะครับ
อ่า
อ่า นี่ครับ
พอดีให้ช่างมาบำรุงรักษาวันนี้
อ่าครับผม
ยังไม่มัด
ครับ
ตอนนี้มัดแล้วมัดแล้วมัดสวย
นี่ ตอนนี้มัดแล้วครับ มัดสวยมัดสวย
อ่ามัดสวย
นี่
เฮ้ยช่างกำลังนี่อยู่
นี่นะครับ
ช่างกำลังทดสอบอยู่ <laughs> อ่าได้ หลายก้อนแล้วนี่ช่างทดสอบหลายก้อนแล้ว
ครับ ช่างทดสอบหลายก้อนแล้วนะครับ
น่าหลายก้อนเป็นสิบ
มัดดีไม่มีแตกต้องฟางทองแทรคเตอร์เท่านั้นครับผม
อ่า สิบกว่าก้อนยี่สิบก้อนละมั้งนั่นออกมาเรื่อยๆนั่นดีอยู่ดีอยู่ครับดีอยู่บล็อกใหญ่ดี
นี่ นี่ครับ
เออใหญ่แน่น สม สมไว้ใจอยู่
นี่สมไว้ใจครับ
อ่าสมไว้ใจอยู่อืม
บล็อกใหญ่เป็นที่ต้องการ
ใช่
อ่า
บล็อกใหญ่
ครับผมเฮ้ยได้เยอะด้วย
ได้เยอะ ได้เยอะ
นี่ครับ นี่ นี่ครับช่างมัน
อ่า เครื่องดีสู้ฟางอย่างดีเลย
ครับ
ไม่มีฟรี
อืมไม่มีฟรีนะครับ
ไม่มีฟรีสู้ฟาง
อินเตอร์สี่สี่ศูนย์ครับผมจากร้านฟางทองแทรคเตอร์
เจอ ใช่ใช่
นี่ครับ
สวยสวยจริงสวยจริง ไม่ได้อวยนะ
อืมไม่ได้อวยแต่สวยจริงครับผม
สวยจริงไม่อวยไม่อวย
นี่
เออ
กะลีจากพ่อ
จะไปอวยทำไมล่ะ
ไลค์หน่อยครับ
ดีก็เราก็ต้องว่าดี
นี่สุดยอดครับผมครับขอบคุณครับ